สวัสดีครับ เอ่อผมมาถึงสนามบินแล้วนะครับ ลุงจะให้ผมไปวัดไหนล่ะครับ โอเคครับ ได้ครับ ตอนนี้ พัดเป็นยังไงบ้างเหรอครับ ฝากดูแลพัดด้วยนะครับ ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ไปไหนครับพี่
ไปวัดหนองแวงครับ ครับผม
ไปก่อนนะครับ
เอาพี่จอดทำไมครับ ยังไม่ถึงวัดเลยนะ
วัดน่ะยังไม่ถึงแต่แกถึงที่ตายแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าทำอะไรผมเลยนะพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปเลย ผมให้หมดเลยครับ
กูอยากได้ชีวิตมึง
เฮ้ยแก ฉันได้ยินข่าวมาเว้ยว่าตรงกลางซอยอ่ะมีคนโดนฆ่าด้วย
เฮ้ยจริงดิ
จริง
น่ากลัว
ใช่ไหมเนี่ยแกดูดิขนฉันยังลุกอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ คุณพอทราบไหมครับว่าที่นี่เป็นที่ไหนเหรอครับ แล้วผมจะไปต่อไงครับ
นั่นป้ายอะไรอ่ะ
เออคุณครับคุณคุณเฮ้ย
ไหนดูดิ รับจ้างปราบผีที่ราชอาณาจักรราคากันเอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า พ่อหมอไผ่
อ่าถ้าสนใจติดต่อผมได้นะครับ ผมพ่อหมอไผ่ครับ
เออ คงไม่อะค่ะ
นะครับอย่าลืมติดต่อนะครับ
ฉันคิดว่าเราต้องไปนอนข้างถนนซะแล้วแก
ถ้าเราไม่ได้บ้านเช่าหลังเนี้ยนะ ก็คงต้องไปนอนข้างถนนอย่างที่แกว่า
เพราะอีเจขี้งอนคนเดียวแก ขึ้นค่าเช่าซะแพงเวอร์เลย กะรวยได้ไงวะ เราต้องมาหาที่อยู่ใหม่เลยเนี่ย
ช่างเขาเถอะแก แต่ตอนเนี้ยเราต้องหางานทำแล้วนะ เพราะว่าเงินที่มีอยู่มันก็เหลือไม่มาก
แกคิดว่าจะได้งานเหรอวะ งานสมัยนี้หายจะตายอีกอย่างก็เพิ่งเรียนจบด้วย ประสบการณ์ก็ไม่มี ใครเขาจะมารับเราวะ
แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะแก
เออเดี๋ยวฉันว่าเรารีบไปแต่งตัวกันดีกว่า เดี๋ยวสายมาแล้วแดดมันจะแรง
แกนานสุดเลย
แกนานสุดเลย
ทำไมมืดอย่างนี้ล่ะ คงไม่มีผีเหมือนที่ยายน้ำพูดหรอกนะ เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยโจรกระชากกระเป๋า
เฮ้ย ผี ไม่เห็นเจ็บเลย เราเป็นผีเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณฉันคงแย่แน่ๆ
เอ๊ะนี่คุณเห็นผมด้วยเหรอครับ
ก็ต้องเห็นสิคะ ถามอะไรแปลกๆ
ถ้าอย่างนั้นให้ผมไปส่งคุณไหมครับติดแบบนี้อันตราย
เออ ก็ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
คุณจะไม่ชวนผมไปดื่มน้ำดื่มท่าหน่อยเหรอครับ
ไม่อะค่ะ
เจ้าเจ้าเข้าไม่ได้เจ้าต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน เออเดี๋ยวสิคุณผมอยากเข้าไปในบ้านคุณจริงๆอ่ะ แต่คุณช่วยขอพระภูมิเจ้าที่ผมก่อนได้ไหม
ฮะ ให้ฉันขอเจ้าที่เนี่ยนะ ถ้าจะบ้า
นะครับผมขอร้องถึงไงผมก็เป็นคนช่วยคุณนะ
แหมทวงบุญคุณเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันขอให้ ท่านพระภูมิเจ้าที่คะ ให้เขาเข้ามาในบ้านนะคะ น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวไม่โดน
เฮ้ยจีเป็นไรวะ
เปล่าเปล่าไม่ได้เป็นไร
เฮ้ยจีเป็นอะไรของมันอะ
เหมือนคุยกับใครเลยว่ะ
แต่ในบ้านไม่มีใครนะเว้ย
เฮ้ยหรือว่ามันจะคุยกับผี
บ้านอะไรแก บ้านเราจะมีผีได้ไง กินของกันดีกว่า น้ำแกไปชวนจีไปกินด้วยนะ
เออเออโอเค โอเค
พี่พงษ์อยู่ไหนพัดคิดถึงพี่พงษ์
โอ้คุณพัทค่ะคุณพัทอย่าเศร้าเลยนะคะ เดี๋ยวคุณพงษ์ก็กลับมาค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะคุณพัด คุณพัดไม่เป็นไรนะคะ
โอ้แม่โอ้โอ้ พัดตอนเนี้ย พี่พงษ์เขากำลังทำธุระอยู่
คุณพัดใจเย็นนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวลุงจะต้องไปที่บริษัท แล้วลุงจะต้องไปสาสางอะไรสักหน่อยฝากดูแลร้านของผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะดูแลคุณพัดเป็นอย่างดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปลุงดนัย ลุงดนัยอยู่เล่นกับพัดก่อน
โอ้ยคุณพัดคุณพัดไม่เอานะคะคุณลุงต้องไปทำงานค่ะคุณพัด
พัดเหงา หนูคุยกับลุงดนัยไม่ได้คุยกับป้าอุ๊ยลิ้นมันพันกัน
คุณพัดค่ะคุณพัดไม่เป็นไรนะคะไปเถอะค่ะเดี๋ยวดิฉันดูแลคุณพัดเองค่ะ
อ๋อได้ครับ
คุณพัด นะคะคุณพัด
เอาเงินนี่ไปแล้วรีบไปซะ
ครับนาย
นั่นคุณกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
เรื่องของฉัน ฮัลโหล พ่อหมอไผ่ใช่ไหมคะ พอดีฉันจะจ้างคุณมาปราบผีอะค่ะ อยู่ซอยห้าบ้านหลังสุดท้ายบ้านที่ขายไก่ รีบมาเลยนะคะ นายตายแน่ไอ้คุณผี
แต่ผมก็ตายอยู่แล้วนี่ครับ
สวัสดีครับ คุณคือคนที่จ้างผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
ทางนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงนะฮะ
โอเคค่ะ
<laughs> ว่าตามพ่อนะลูก นะโม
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 อิไต
อิไต
อิเถ
อิเถ
อินัง
อินัง
อิคุ
อิ
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้เหรอลูก อุ้ย ว่าหมดลูกกระติบได้ไหมลูก กระติบแทนแล้วกัน เฮ้ย
เอิ่มวันนี้จะได้ปราบไหมคะพ่อหมอ
ตอบสิลูก พ่อจับถ่วงน้ำให้ดูเลยไฟเข็ด
กระติบแค่นั้นผมจะลงไปได้ยังไงครับ แค่
บอกให้ลงก็ลง จะเถียงไม่ชอบรู้ไหม
แค่รองเท้าผมก็ไม่พอแล้วครับ
ก็ถอดสิ บอกให้ลง ลงไป เดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้
แล้วพวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
นี่ ยังมีอีกตัวอยู่เหรอ
ตัวที่ไหนข้าเป็นเจ้าที่แล้วพวกเจ้ามาทำอะไรในบ้านข้า
นี่บ้านเรามีเจ้าที่จริงๆเหรอนี่
ที่ไหน
นี่ไง เห็นเป็นสัมภเวสีเหรอ
หน้าต่างสวยดี
เฮ้ยพวกนั้นกลับมาแล้วพ่อหมอเก็บของแล้วพ่อหมอเก็บของ
ขึ้นก่อนช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วย
เฮ้ยจีไหนแกว่าไม่สบายไงวะแล้วนี่ใครเนี่ย
เฮ้ยผู้ชายคนนี้หน้าคุ้นๆอ่ะ พ่อหมอไผ่ไงที่เราเจอเมื่อวานอ่ะ
ฮอร์โมนครับ ช่องห้านะฮะ
แล้วเขามาทำอะไรที่บ้านเราอ่ะ
เออเออพวกแกฟังฉันก่อนนะพอดีฉันให้พ่อหมอมาปรับ ผี
สวัสดีครับ ผมชื่อด็อกเตอร์ดิษพงศ์สุรพัฒน์ผมมีน้องชายและผมเป็นห่วงเขามากแต่ว่าผมกลับถูกฆ่าตายซะก่อน ผมก็เลยอยากให้ทุกคนนะช่วยผมพาผมไปหาน้องชายของผมครับ
เอาไงดีจี
ช่วยเขาหน่อยก็ดีนะแกฉันสงสารเขาน่ะ
เอาอย่างไงก็ได้
เอองั้นพวกฉันจะไปแจ้งความที่โรงพักแล้วกันนะ
โอเคโอเค
เอ้านี่แกยังไม่ไปอีกเหรอ
ถ้าไปได้ก็ไปแล้วครับนายแต่เงินที่ได้มันไม่พอนี่สิครับ
มากเลยนะครับถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมต้องแย่แน่ๆเลย
อย่าคิดว่าฉันช่วยนายสิที่ฉันทำไปก็เพราะตัวฉันเองต่างหาก และอีกอย่างใครจะไปอยากมองเห็นผี ที่ฉันช่วยนายก็เพราะ เพราะ
เพราะคุณชอบผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ที่ฉันทำไปก็เพราะฉันสงสารนายต่างหากหรือเรียกง่ายๆก็สมเพชก็ได้นะ
เฮ้ยนั่นนั่นมันคนที่ฆ่าผมนี่นะ ทำไมถึงยืนคุยกับลุงดนัยอ่ะ หรือว่า คนที่วางแผนฆ่าผมคือลุงดนัย แย่แล้วพัดอยู่ในอันตราย
เดี๋ยวก่อน อย่าลืมสิว่านายตายไปแล้ว นายไปช่วยพัดไม่ได้หรอก ทางที่ดี เรารีบตามสองคนนั้นไปดีกว่า
นั่นสินะครับผมคงรีบเกินไปจริงๆขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไร
เอานี่นะเงิน แล้วอย่ากลับมาจนกว่าภารกิจจะเรียบร้อยล่ะ
ได้ครับนาย รับรองผมจะไม่กลับมาจนกว่านายจะเรียกครับ
แล้วเรื่องเนี้ยอย่าให้ใครรู้โดยเด็ดขาดนะ เพราะฉันไม่อยากให้เกิดปัญหาทีหลัง
ครับนาย
แย่แล้วสองคนนี้ร่วมมือกัน งานที่ให้ทำคืออะไร แล้วทำไมต้องไม่ให้คนอื่นรู้
ผมว่าลุงดนัยต้องจ้างไอ้เนี่ยให้ไปฆ่าพัดแน่นอน
เฮ้ย ตื่น เฮ้ย
เฮ้ยโชค เฮ้ยโชค นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันอะไร ฉันบอกให้นายไปหาไอ้พงษ์ไม่ใช่เหรอ
ผมจะหามันได้ยังไงล่ะครับนายในเมื่อผมคนฆ่ามันเองกับมือ
นี่แกฆ่าไปแล้วเหรอ แกทำอะไรลงไปไอ้โชค
ลุงดนัย อย่าไปโทษไอ้โชคมันเลย มันแค่ทำตามหน้าที่ แต่ว่าถ้าเกิด จะให้โทษแล้วก็นะ ก็น่าจะโทษที่ลุงเนี่ยโง่เองนะครับ
พัด นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย พัด
นี่แก โง่จริงๆเลยนะ ที่ไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่ากูใช้มึงเป็นเครื่องมือ จะได้หาทางฆ่าไอ้พงมันสะดวกสะดวกไง
อะไรกัน ฉันไม่เข้าใจ
ถ้าแกไม่เข้าใจกูจะช่วยอธิบายให้มึงตาสว่างนะ กูน่ะแกล้งปัญญาอ่อนมันจะได้ให้พวกมึงสงสัยกู จะได้ฆ่าไอ้พงมันได้สะดวกสะดวกไง
พัดนี่นายเป็นอะไรของนายเนี่ยไปฆ่าไอ้พงเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
โทษทีนะลุงดนัยพอดีเป็นประธานบริษัทแทนลุงแล้วนะอะไรอะไรมันก็ยุ่งไปหมด ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องแล้วก็นะ
ไม่นะ ไม่
ไปถามตัวเองในนรกแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย พัดแกทำอย่างนี้ได้ยังไง นี่ลุงแกนะ
โหของแกไม่ ดีจริงว่ะเหนียวชิบหายเลย ฉันจำได้ว่าฉันส่งไอ้โชคไปฆ่าแกแล้วนะ
พัดแกทำอย่างนี้ได้ไงนี่พี่เป็นพี่แกนะ
นี่แกยังไม่รู้ตัวเหรอว่าที่แกโดนไอ้โชคอะลอบฆ่าแกก็เพราะฉันส่งมันไป ที่แกโดนอย่างเงี้ยก็เพราะฉันสั่งมันไปเอง
พี่ไม่เข้าใจแกพัดแกทำแบบนี้ทำไม
ไม่เข้าใจเหรอ ก็พี่ชั่วๆอย่างแกน่ะจะไปเข้าใจอะไร ไอพี่ชั่วๆอย่างแกที่แย่งทุกอย่างมาจากฉัน ใช่สิ ทุกคนมองฉันเหมือนกับไอ้สวัสดิ์ส่วนมองแกน่ะเป็นผู้ดีสูงศักดิ์เป็นแค่สวัสดิ์ของตระกูลเลยนะฉันน่ะ
พัดแกกำลังเข้าใจผิดนะพัด
เข้าใจผิดอะไร แกจำได้ไหมอุบัติเหตุที่จมน้ำเนี่ย ทุกคนน่ะเข้าไปช่วยแก แล้วทิ้งฉันจมน้ำตายอยู่นั่นน่ะ
พัดนั่นมันเป็นอุบัติเหตุพัด
อุบัติเหตุเหรอ ใช่สิ สวะของตระกูลอย่างฉันน่ะตายไปซะก็ดี แกคงคิดอย่างนั้นสินะ เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้แกล้งยาอ่อนเพื่อจะได้หาทางฆ่าแกไง
อะไร
แล้ววันนี้
ผิดพัด
วันนี้ก็มาถึงวันที่ฉันจะได้ฆ่าแกฆ่าแก
อย่าพัด
ตายนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
พัดพอเลยพัด
ชอบชอบจับมันชอบจะไปไหนนี่แก ผม ผม ผมมึงมึงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ใจเย็นก่อนพัด
อย่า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  อย่าออกมา
เออพี่พงษ์ พัดขอโทษ ลุงดานายพัดขอโทษ พี่พงษ์อย่าทำพัดเลยพัดกลัวแล้ว พี่พงษ์ อย่าทำพัดเลย
คุณพัดเอ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆคุณพัด
วันนี้อากาศร้อนจังเลยนะครับแก้ว
แก้วก็ร้อนเหมือนกันเดี๋ยวแก้วไปซื้อน้ำให้นะพี่พงษ์
ครับผม
นี่คุณคุณกฤษพลหรือเปล่าคะ คุณจำฉันไม่ได้หรอ
เออคือผม
พี่พงษ์นี่ใครเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสิครับ
เดี๋ยวเราไปกันเถอะค่ะ
เอ้าแล้วกูล่ะ
Okay. Yeah.